เนี่ย คืนสวยซะเนอะที่มาคืนนี่เนาะสวยมากเมื่อคืนน่ะ
บรรยากาศเพื่อนๆ
เขามีงี้ไว้แก เขามีว่าให้เราทำเป็นร้อยนาวาเนี่ยเห็นครูสันเขาพูดนะ แล้วเราพระองค์บนเอาเก็บปลายบ้านแล้วในถ้วยไปเทใส่ ที่ใส่
วันนี้งานประจำปีวัดนามะตูมครับ
แล้วก็จะเก็บไว้เลย
ตรงนู้นจะเป็นเจดีย์ครับเพื่อนๆเจดีย์ใหญ่
เราเจอกันในเฟซอ่ะ แล้วเนี่ยเรามารับ
มีกำลังดีเลยเดี๋ยวเขาจะยกแล้วเดี๋ยวเขาจะยก เดี๋ยวจะยกเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวจะยกแล้วเดี๋ยวต้องรีบเข้าไป รีบเข้าไป
เอาแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน